เป็นพวงแบบนี้เลยอ่ะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็น <laughs> จริงๆ มันเหมือนมีน้ำอยู่ข้างในนะคะ ทุกคนดูใสๆอ่ะอยู่ข้างใน มันเค็มๆ มันเค็มๆแบบรสชาติเหมือนมันเหมือนแบบเอาไปหมักเกลือไว้แบบเนี้ยในคลิปนี้นะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนนี่ตอนนี้นะคะ น้องหอมกำลังจะพาพี่โอ้เลยสว่า <laughs> คุณครูไม่ค่อยยิ้มเลยนะคะ อากาศร้อนมากนะคะ ตอนนี้พาพี่ๆทุกคนนะคะ หรือว่าคุณครูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวในตลาดนัดกันค่ะนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีของกินอะไรกันบ้างนะคะ นี่อยู่ตรงโซนของกินเลยนะคะ ไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองไปหาของกินเนาะตอนนี้คือที่เราออกมาข้างนอกคือน้องหอมว่าจะเอาอะไรนะ ซื้อปลาหมึกเลี้ยงคุณครูเนาะเพราะว่าคุณครูยังไม่เคยกินนะคะ และส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวให้คุณครูเลือกเองเลยนะคะ ว่าคุณครูอยากกินอะไรนะคะ สามารถปาซาชิไหน ตีนี่จะรอดทำนี้มันซาเราเนาะ เนาะ ทำนี้มันซาเราเนาะอย่าละ
ใหญ่
<laughs> บอกคุณครูว่าไม่ได้กินข้าวแล้ววันนี้จะไม่ให้กินข้าวนะคะ จะให้กินแต่ของกินนะคะ เดี๋ยวก็ให้คุณครูเลือกเลยว่าจะกินอะไร เพราะวันนี้เรามาเพื่อซื้อเพื่อมากินของกินเมืองไทยเท่านั้นนะคะไปตามคุณครูไปว่าคุณครูจะไป กินอะไรบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ เราจะเลี้ยงปลาหมึกของปลาหมึกคุณครูก่อน เอาพี่หอมปลาหมึกอะเอาไหม ไหน ปลาหมึกตัวใหญ่เลยนะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ เอาตัวใหญ่ๆนั่นเลยราคาเท่าไหร่120 บาท อยู่หน้าร้านปลาหมึกนะคะ เดี๋ยวจะสั่งปลาหมึกเลี้ยงคุณครู เอาอันมีไข่ใช่ไหมพี่หอม ตัวหนึ่งพอกินได้พี่หอม
อันนี้ย่างแล้ว อันนี้ย่างเมื่อกี้นี่เอง ร้อนๆเลยเห็นควันไหม
ได้อยู่เอาอันนี้ก็ได้เนาะ
อันนี้130อันนี้120
อันนี้เหรอ
อันนี้มันจะถ้าย่างมันจะเป็นแอนอันนี้120เจ้า
อ๋อเอานี่ย่างไว้เดี๋ยวค่อยปอกมาเอากันเลยกันเดี๋ยวค่อยบิ๊กมาเอาเนาะ
120เนาะ
เจ้า
เอาตัวไหนคะ
นี่นะคะ เอาตัวใหญ่เลยปลาหมึกตัวใหญ่มากนะคะ ตัวละ120นะคะหมึกไข่
ไข่เนาะ
ใช่หมึกไข่ไง
ตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่อ่ะตัวนี้ก็ได้เอา2ตัวเลย เดี๋ยวค่อยกลับมาเอานะคะ
ค่ะนี่240นะคะ
ค่ะ ต้องจ่ายก่อนไหมคะ ใช่ไหมซาบุล่ะ เหยียบเอาไว้ ซาอูทีนี้ซ้ายไหมเนาะ ส่งซ้ายยังไหมเนาะทีนี้ <laughs> คุณครูดีใจนะ <laughs> คุณครูบอกว่าไม่เคยกินวันนี้อันไหนที่ไม่เคยกินคุณครูจะลองชิมทั้งหมดนะคะ จะลองกินดูคุณครูบอกแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราเตรียมแล้วนะคะอ๋อเราซื้อปลาหมึกไว้เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาเนาะ ไป ตอนนี้จะกินอะไร สามารถบาซาชิเนะ อ๋อ อันนี้คือน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่น้ำเงี้ยว
ข้างล่างมันเลยค่ะ
คุณครูบอกอยากกินน้ำเงี้ยว
เป็นข้าวซอยไก่ค่ะ
อ๋อข้าวซอยไก่กับน้ำเงี้ยว สามารถไปหาซาชิเนะ
ขาหมู
อ๋อขนมจีน ขนมจีนนี่คือสำหรับอะไรคะ ขนมจีนนี่ใส่อะไรคะ
ใส่
เส้นน้ำพวกนี้ได้ใช่ไหมคะ
น้ำพริกน้ำเงี้ยวอะค่ะขนมจีนกับเส้นใหญ่เนี่ยค่ะ
อ๋อเจ้า
ค่ะ
สามารถ เปปลาเยอยู่มาเลย ไอ้ด่า
ค่ะ เป็นข้าวซอยไก่ใส่หมี่เหลืองแล้วก็หมี่กรอบเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ตามป้ายนี่นะคะ ไก่เนี่ยค่ะ
ข้าวซอยไก่อันนี้คือน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวโซข้าวซอย
แซงข้าวซอยหลงยบเลย
เชียงข้าวซอยตะลุไปเลยใช่ไหม ตามมาล่ะ
เส้นนี่เราเส้นนี่เจ้า
ตามคุณครูเลยคุณครูบอกอยากกินนะคะ เวลาเท่าไหร่คะ
ตัวละ40 บาท
40 บาทพี่หอมใจ
มี
เดี๋ยวตามคุณครูไปนะคะ ว่าคุณครูอยากกินอะไรบ้างนะคะ วันนี้ คลิปนี้นี่คือเดี๋ยวจะตามหลังคุณครูอย่างเดียว พี่หอม ลองถามคุณครูซิว่าอยากกินอะไรบ้าง ให้ดูฝั่งนี้เพราะของกินมันจะมีเฉพาะฝั่งนี้ กันนั้นจ่อ กุ้งทอด ซ้ำมาละ กล่องเดียวกุ้งทอดปูทอดเท่าไหร่คะ ปูทอดกล่องละเท่าไหร่50 บาท ใช่ไหมจะมาเปรี้ยว กล่องละ คุณครูกินปูทอดนะคะอร่อยกล่องละ50 บาท อร่อยอร่อยอ่ะ ไปเข้าไหม ไปค่ะ ตามคุณครูไปแล้วอันนี้คุณครูเคยกินได้ยังพี่หอมลองถามซิสายไหม
5 บาทชุดร้อยเลยค่ะพร้อมแป้งเลยนะจ๊ะ
ซาฮูล่ะ ซาฮูล่ะ
สุดท้ายแล้วนะไม่ได้มาแล้วนะจ๊ะ
ซามาล่ะหนึ่งชุดเท่าไหร่คะ
35 บาทค่ะ
35 บาท เอาหนึ่งชุดค่ะหนึ่งชุดค่ะ เอาหนึ่งชุดเลยวันนี้เราจะจัดให้คุณครูเอาแบบที่แบบคุณครูยังไม่เคยกินนะคะจัดไปเลย
ก็ได้นะคะเพิ่งทำใหม่เมื่อเช้าเลยนะ
หนึ่งชุด35 บาท ซาเจียวเนาะสมมติเนาะ นะ โอเคได้แล้วตอนนี้ไม่รู้ได้กี่อย่างแล้ว อันนี้พี่หอมอยากลองกินอันนี้มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ เห็นในเน็ตเขาขายบ่อยๆ
35 3 ชิ้น 100 ค่ะกะละแมจ้ะ
อันนี้เขาเรียกของกินอะไรคะ
กะละแมเพชรบุรีจ้ะ
กะละแมเพชรบุร
จ้าขายของแม่เกดนะคะมาจังหวัดเดียวกัน
ีอ๋อ อ๋อค่ะเคย
คนใหม่ๆสดๆนะคะขายได้นะคะ
ว้าว ส่วนมากจะเคยเห็นแต่ในเน็ตยังไม่เคยกินนะคะ
จ้าอันนี้มาใหม่ๆกวนใหม่ๆสดๆเลยค่ะ
ว้าว โอ้ทำที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ขอแนะนำนะคะ ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นรสดั้งเดิมกะทิสดค่ะ
ว้าว กะทิสดสีดำนี่เหรอคะ
จ้า ได้ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นใบเตย
อ๋อ
ทุเรียนข้าวเหนียวแดงค่ะ
โอ้ทุเรียน
เรากวนที่นี่เลยค่ะ
เขาขายยังไงคะ
ชิมได้ ชิ้นละ35 3 ชิ้น 100ค่ะ
ว้าวลองชิมอย่างนี้เราต้องลองชิม
ชิมได้
เพราะว่ายังไม่เคยกินเลยค่ะ
ค่ะนี่ดั้งเดิม
อันนี้ดั้งเดิมอ่ะ
ใบเตยค่ะ
พี่หอมกินก่อน
ที่ให้เป็นที่นี่ใหม่ๆสดๆเลยนะคะอันนี้ดั้งเดิม
ความรู้สึกมันเป็นอะไรเหมือนข้าวแอปไหมใช่ข้าวแอปไหม
มันนุ่มอ่ะจะได้กินใหม่ๆเลยค่ะอันนี้ทุเรียนกินทุเรียนไหม
เหรอ นุ่มๆเหรอ อันนี้เขาบอกว่าดั้งเดิมนะคะรสอะไรไม่รู้จำไม่ได้มะพร้าวใช่ไหม
อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวแดง 35 3 ชิ้น 100เลยจ้ะ
อืม อร่อยเนาะ ซื้อไปบ้านเนาะ
อันนี้ทุเรียนนะ
อ่า อ่ะ
35ค่ะ3 ชิ้น 100จ้ะ รวมได้ทุกอย่างเลยจ้ะ
โหอร่อยอ่ะเขาบอกว่า3ชิ้น100 บาทนะคะก็ตอนนี้เราน่าจะต้องซื้อกลับไป เอาอย่างละนิดเนาะเพราะว่าอันนี้จริงๆครั้งแรกในชีวิตนะคะที่น้องหอมได้กินอ่ะนะคะ
ค่ะของเจ๊ค่ะ
อันนี้เขาใช้แป้งทำเหรอคะ
ค่ะแป้งข้าวเหนียวกับน้ำตาลจ้ะเป็นน้ำตาลมะพร้าวจากเพชรบุรีจ้ะ
อ๋อ อันนี้ ดั้งเดิม ค่ะ
รวมได้รวมได้ เอา นี่ดั้งเดิมดั้งเดิม จ้า ค่ะ
อร่อย มีแบบมันมี2อย่างด้วยนะคะแบบที่ใส่งากับไม่ใส่งาแต่เราแบบงาเนาะจะได้เพิ่มความหอมนะคะ บอกเลยว่าอากาศร้อนมาก <laughs> ขอลองชิมอันนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะทุเรียนนะ
ค่ะ
นี่จ้ะลูก
สีเหลืองเป็นทุเรียน
อันนี้ข้าวเหนียว
สีเหลืองไม่ค่อยโอเคอ่ะ
3 ชิ้น 100
เอาอันนี้ได้ดั้งเดิมอ่ะดั้งเดิมอร่อย
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เฮ้ยสีเขียวมันมีถั่วดินด้วยอันเนี้ย
จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้รสชาติไม่ไหวเลยอ่ะทุเรียนไม่ไหวเลยรสชาติกลิ่นแรงมาก
มีทุเรียนเอาทุเรียนไหม
อันนี้ค่ะ 3อันค่ะ
ได้แป๊บนึงนะลูกแป๊บนึงรอป้าแป๊บนึงนะ
โอ้ยขนลุก อุ้ยกลิ่นทุเรียนไม่ไหว
ค่ะ100 บาทจ้า
3ห่อ100นะคะอร่อยอร่อยอันนี้คืออะไรพี่หอม
เดิม ดั้งเดิม
อ๋อบัตรปลาหมึก
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะตอนนี้ไปดูเห็นของกินแปลกๆอยู่แล้ว อันนี้คือ สาหร่ายอะไรนะคะ สาหร่ายพวงองุ่นโอ้เหมือนของปลอมเลยอ่ะ อันนี้เขาผลิตเองหรือว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วคะ
เองค่ะ
อ๋อมัน มีต้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ย กล่องเท่าไหร่คะ
50 บาท
อุ้ยอย่างนี้ต้องลองพี่หอม ลองดูลองดู ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยสิ มันเหมือนของปลอมมากของปลอมอ่ะมันเหมือนถุงยางหนังยางอย่างงี้เนาะแต่ทำไมมันมีต้นด้วยอ่ะเพิ่งเคยเห็นนะคะอ่ะลองสักหนึ่งกล่องลองสักหนึ่งกล่อง50ใช่ไหมคะ ลองนะคะต้องลอง องุ่นพวงอ๋อไม่ใช่สาหร่ายพวง องุ่น มีต้นด้วย สาหร่ายที่จริงมันควรอยู่ในน้ำไม่ใช่เหรอทำไมมันเป็นต้นนะ
ล้างน้ำเย็นแล้วกินนะคะ
โอ้พี่หอม ตรงนี้ก็มีกล่องรู้สึกกล่องใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกอะ
กล่องใหญ่100กล่องเล็ก50 นะ
อ๋อ กล่องใหญ่100 บาท
เล็ก2กล่อง80 เลยอะไรอ่ะอันนี้สาหร่ายขาวค่ะ
อันนี้คืออะไรคะนี่คืออะไร แบบเดียวกันไหมคะ
อันนี้แมงกะพรุนแมงกะพรุนค่ะ
แมงกะพรุน อันนี้คือสาหร่ายขาว
ใช่สาหร่ายพวงองุ่นสาหร่ายขาว
โอ้ ยังไม่เคยเห็นเลยมันเหมือนแมงจะล่างเนาะ อันนี้
ลองเอาไปทานดูไหม2กล่อง80 น้ะ
โอ ยเพิ่งเคยเห็นนะคะ สาหร่ายขาว
กล่องละ100ค่ะหอยก็กล่องละ100
ซื้อกุ้งไป1กล่อง วันนี้จะจัดเต็มให้กับคุณครูเลย
อย่างเดียวเหรอ
ขอบคุณค่ะ โอ้โหพี่หอม ดูถือไม่ได้แล้วนะ ของเยอะมากเลยดู <laughs> โอ้ตอนนี้ร้อนเริ่มหิวน้ำแล้วต้องไปหาซื้อน้ำบ้าง คนเยอะมากเลยนะคะทุกคนดู เมื่อกี้คนไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆแล้วนะคะ ก็คนเยอะกว่าเดิมเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวตามคุณครูไปค่ะ ว้าว ลูกชิ้นใหญ่มาก ลูกชิ้นใหญ่ๆนี้ไม้เท่าไหร่คะ
40 บาทค่ะ
ไม้ละ40 บาท อันนี้สุกหรือยังกินได้ยังคะ
ทอดให้อีกรอบ
ต้องทอด โอ้
เป็นหมูค่ะ
ฝั่งนู้นล่ะคะ ฝั่งนู้นคืออะไร
ฝั่งนู้นเป็นผัดไทยค่ะ
ไม่ใช่ลูกชิ้นนะคะ
เหมือนกันค่ะ
อ๋อ <laughs> เอาแบบเอาไปเลย อันนี้เอากลับไปกินที่บ้านไหม หรือว่ากินที่นี่ดี
อันนี้ยังไม่ทอดนะ แต่นี้ทอดแล้ว
อันนี้ทอดแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวทอดให้ใหม่อีกรอบค่ะ
อ๋อ ลองไหม อ๋อ เอาเลย เอาเลย เอาไม้หนึ่งก่อน ไม้หนึ่งก็พอแล้ว เดี๋ยวกินไม่หมด
บาทนะจ๊ะนี่รวมได้นะจ๊ะ
ลูกชิ้นใหญ่ๆเลยไม้ละ40 บาทนะคะ ดู โอ้โห สุดยอดเลย ใหญ่จริงๆ ร้านลูกชิ้นทุกอย่างนะคะ ลูกชิ้นไส้กรอกนะคะ ดูเหงื่อพี่หอม ดูอากาศร้อนขนาดไหนดูเหงื่อ <laughs> เหงื่อร้อนมาก ใช่ไหม คุณครูไม่มีเหงื่อเลยช่วยเดี๋ยวมาชิวเหรอบูละ <laughs> คุณครูไม่มีเหงื่อเลยนะคะ พี่หอมเหงื่อเต็ม ส่วนน้องหอมก็เหงื่อเต็มเช่นกันนะคะ อ๋อ เจอของกองขนมแปลกๆอีกแล้วนะคะ ดูน่าทานมาก ไม่รู้ว่าถุงเท่าไหร่นะคะ สามารถไปหาอยู่มาเลย กล่องละเท่าไหร่คะ อ๋อ 35 เอาพี่หอมจ่าย ละลาเลยเนาะใช่ไหมเนาะ แล้วอย่างเช่นถุงข้างหน้านี้เท่าไหร่คะ 25 อ๋อค่ะ โอ้ ว้าว อู้ได้ของกินเยอะเลยตอนนี้จบแล้วนะคะนี่หมดแล้วตอนนี้เราต้องไปหาสถานที่นั่งกินก่อนแล้วนะคะ <laughs> อากาศร้อนมาก โอ้ตอนนี้นะคะ ออกจากตลาดนัดมาแล้วนะคะ ดูของนี่ซื้อเยอะมากนะคะ ของที่อยู่ในโลตัสที่เราฝากไว้ก็ยังมีอีกนะคะนี่ ตอนนี้พาคุณครูมากินก่อน เมื่อกี้วันนี้บอกกับคุณครูว่าวันนี้ห้ามกินข้าว จะเลี้ยงของกินมาเพื่อกินของกินดูคุณครูกินอะไรนะคะ กินข้าวเส้นน้ำเงี้ยวนะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ คุณครู <laughs> ทามิสาล่ะ <laughs> หิวข้าวนะคะ เราบอกว่าไม่ให้กินข้าวคุณครูก็ไม่กล้ากินจริง ๆนะคะ อันนี้คือเราอยากเลี้ยงของกิน เพราะว่ามันมีแค่โอกาสเดียวและวันเดียวนะคะ จริง ๆ เราก็เลยอยากให้คุณครูได้กินของกินที่ คุณครูยังไม่เคยกินอะไรอย่างนี้นะคะ เลยพามากินเนาะเยอะเย ซื้อมาวันนี้ดูน้ำหอมใส่รองเท้าผ้าใบมานะคะ บอกเลยว่าเจ็บขามาก เพราะว่าอากาศมันร้อนด้วยนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าถอดรองเท้าแล้วก็เรานั่งอยู่แถวๆโลตัสนี่แหละนะคะ ดูนั่งตรงสนามหญ้านั่นแหละนะคะ อยู่ตรงที่เขาขายนี่ดู อันนี้คืออะไร เป็นอู่ซ่อมรถของเขาหรือเปล่านะคะ นั่งอยู่ข้างๆนี้แหละนะคะ นั่งตรงนี้กินแล้วก็อิ่มท้องพักก่อนนะคะ บอกเลยอากาศก็ร้อนนะคะ แล้วก็ ยังไงอากาศก็ร้อนแล้วก็แบบมันไม่มีที่นั่งด้วยนะคะ แล้วก็ในห้างอ่ะถ้าในห้างก็คือหมายถึงว่าในโลตัสเนาะถ้าเราไม่ซื้อของกินเขาเราไปนั่งนานๆก็เกรงใจ เพราะว่าทุกๆวันอาทิตย์มันจะไม่มีที่ว่างเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เลยจึงแบบออกมาแบบถ่ายลมนั่งสูบลมข้างนอกดีกว่านะคะ และตอนนี้นะคะ ที่วันนี้เราซื้อมาไม่รู้มีอะไรบ้างนี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะกะละแมใช่ไหม อันนี้บอกเลยว่าถูกใจน้องหอมมากๆนะคะนี่ดั้งเดิมที่เขาบอกเป็นสีดำๆมันเป็นมะพร้าวนะคะ สีดำอร่อยมาก และอันนี้คือน้องหอมไม่เคยกิน และน้องหอมเองก็อยากให้คุณครูกินเช่นกันนะคะ เขาบอกว่าเป็นสาหร่ายอะไรนะ สาหร่ายพวงองุ่นเดี๋ยวแกะดู อันนี้ครั้งแรกในชีวิตจริงๆนะ อันนี้ไม่เคยกินดู คือมันเหมือนของปลอมมากอะทุกคนดูมันเหมือนหนังยางอะมันใช่ของกินแน่หรอ พี่หอมเนาะ มันไม่เหมือนของกินเลยอะสามารถจี้ สปิตตี้เดะ
ဟိုမဘူး ညလေ
<laughs>
ဒီလေထဲမှာလေ
บิลเลทให้มาชีเดะแหละเต้ยบูล่ะ
ရေညိလို့ပြောတော့မယ်
อาตู้ตลกไปเนาะ
ရှင် နဲ့တို့ အေးအေး
อาตู้ตลกไปเนาะ
ဟုတ် တယ်ဟုတ်တယ် ဟိုတရေနဲ့တူရနော်ဆမ ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်
แต่หญิงกุ้ยได้ตัวเนาะ <laughs> บอกกับคุณครูว่ามันเหมือนหนังยางมากนะคะ คุณครูบอกว่าใช่
ပြစ်သီးရှင်တာ မဟုတ်ဘူးနော်
ฮะ
ပြစ်သီးရှင်တာပြစ်သီးမဟုတ် ပစ်
มาติวโอ้ยปินเลให้มาชีเดะเลย
တီး ဟိုရတယ် ဟော
นี่เขาบอกว่าอะไรนะต้องเอาน้ำเย็นๆแช่ใช่ไหมมันถึงจะกรอบอ่ะเดี๋ยวเราซื้อน้ำมาแล้วเดี๋ยวลองแช่ดูเนาะ เพราะว่าเราอยากกินอันนี้เลยเพราะว่าถ้ากลับบ้านไปเราจะแยกทางกันแล้วเดี๋ยวกลัวไม่ได้กินนะคะจึงซื้อมากล่องละ50 บาทนะคะ แล้ววันนี้คุณครูบอกอยากกินปูทอดนะคะนี่ปูทอดอันนี้น้องหอมก็ส่วนมากจะไม่ค่อยกินเพราะว่าตั้งแต่ไปทำเคี่ยวมานะคะมันไม่กินกัดยากนะคะดู ปูก็กล่องละ50 บาทนะคะ นี่ดูคุณครูดีใจมากอันไหนที่ไม่เคยเห็นคุณครูถ่ายกลับบ้านอย่างเดียวเลยนะคะนี่กุ้งอีก จะกินไหวไหมเนี่ย แล้วในกล่องนี้คืออะไรเนี่ยปลาหมึกอู้ ปลาหมึกย่างนะคะปลาหมึกไข่นะคะ แกะเลยวางนี่แหละ
กินน่ะจ่อ
นี่ โมกิน
กินน่ะ
นี่เรียงกันอย่างนี้เลยมีอะไรอีก อู้อันนี้คือ ไม่เคยเห็นดูลูกชิ้นยักษ์โอ้โห ไม้ละ40 บาทนะคะโอ้ใช่ไหมเต้ยบุล่ะอาตาอเมอาตาลงอะไรที่จีดะ
ด้วย
ใหญ่มากทุกคนดู แต่ก็คือแค่อยากลองชิมรสชาตินะคะว่ามันจะแตกต่างจากไม้เล็กๆไหมอะไรเงี้ยเลยซื้อมาถ้า อยู่ที่บ้านอาจจะไม่ซื้อกินไม้ละ40 บาทแล้วก็รู้สึกว่าแพงเหมือนกันเนาะเพราะว่าปกติเราไม่ค่อยซื้อกินของแพง และนี่คือสายไหมคุณครูอยากกินอยากลองนะคะต้องให้คุณครูลองเนาะ
อย่าเบาก่อน
ซาฮูล่ะ เขาเรียกอะไรนะคุณครู
โรตีสายไหม
โรตีสายไหมใช่โรตีสายไหม
โรตีสายไหม
โรตีสายไหม
โรตีสาย
เดี๋ยวคุณครูบอกว่าไม่รู้จักนะคะคุณครูถามว่ามันคืออะไรและกินแบบไหนจึงอธิบายให้คุณครูได้ฟังว่าอันนี้เป็นโรตีแล้วก็สายไหมเรามาห่อข้างในนะคะเดี๋ยวให้ทำให้คุณครูกินเนาะอันนี้มารีวิวของไว้ก่อน <laughs> ยังกินไม่ลงว่ามันเยอะเหลือเกินนะคะ ลองอันนี้คืออะไรนะเมื่อกี้อะไรนะสาหร่ายพวงองุ่น
สาหร่ายพวงองุ่น
ลองชิม เอาคนละหนึ่งพวงกินเลยลองดูเดี๋ยวน้องหอมค่อยกิน
โอ
ท้าจิ้จิมาซ้ายอ่ะเด้ค่ะสวยยินอากงซา ไปโลอายาตาไปโล
สัดด
โฮเลตัวตีเดเบปะเบอายาไปโลมิอายาตายา
ยาตา ปอปอปอหน่อมา ยาตาปอ ปอปอ
เหรอ กรอบๆเหรอ พี่หอมกินมันกลิ่นเปรี้ยวหวานจืดยังไง
มันกรอบๆอ่ะ มันก็จืดๆแต่มัน กรอบๆอ่ะ
จืดๆแบบกรอบๆอย่างนี้เหรอ เหรอเอามาเดี๋ยวดูน้องกินดู พี่หอมเขาบอกว่ายังไม่รู้รสชาติเหมือนกันรู้แค่ว่ากรอบๆนะคะเดี๋ยวลองกินดู
มันจะลื่นๆ
เหรอ
กรอบๆอ่ะ
คาวไหม
ไม่เข้า
ไม่คาว
มันก็แปลกๆอ่ะ
มันก็อร่อยอีกอย่างหนึ่งนะคะ
စက်ကပါ
คุณครูบอกว่ามันเผ็ดนี่คือมัน
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มไม่เลยสามารถน้ำจิ้มไม่เผ็ดเลยเอาซะเลย เดี๋ยวลองกินแบบไม่ต้องจิ้มดูเนาะมันอร่อยอยู่นะ แต่เมื่อกี้เรากินน้ำจิ้มไงมันอร่อยแต่ว่าลองกินแบบอันนี้ดูว่ามันจะได้รสชาติแบบไหนนะคะ ดู เป็นพวงแบบนี้เลยอ่ะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็น <laughs> จริงๆ มันเหมือนมีน้ำอยู่ข้างในนะคะ ทุกคนดูใสๆอ่ะอยู่ข้างใน มันเค็มๆ มันเค็มๆแบบรสชาติเหมือนแบบเอาไปหมักเกลือไว้แบบเนี้ย มันได้รสชาติแบบนั้น จริง สามารถซาจิจี้ไม่ได้เนี่ยเหมือนตู้ซาเนี่ยไอ้ดาไปซา
งานนะค่ะ
งานนี้เนาะ
อืม
ซาเฮ็ดตลกไปเนาะ
ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ဟိုကနေစားဆက်သွားငရုတ်ကြီးနဲ့စား
แต่มีไว้เนาะ <laughs> โอเคนะคะ ก็เป็นของแปลกอีกอย่างหนึ่งแต่ก็ดีนะคะ บอกเลยว่าวันนี้กินในสิ่งที่เรายังไม่เคยกินและคุณครูก็เช่นกันนะคะဒီဘဝจีจีไปเนาะ ซาวุล่ะสมายีบวันจีจีไป
မစားဘူးမ
ซาวู อู้วันนี้คุณครูได้ลองอู้เหนียวเหนียว <laughs> ไปเลยแหละยะตารสชาติเป็นยังไง
စိတ် စိတ်လေး
เซ็กๆไปเลยแปลว่าอะไรพี่เหรอ
ก็จาง
เซ็กๆนี่แปลว่าจางๆเนาะจืดๆ
စိတ်နာပဲလေမ
กังล่ะ
ကောင်းတယ်
กังเด ยกนิ้วให้หน่อยค่ะ <laughs> วันนี้ก็มาดูรอยยิ้มของคุณครูนะคะ คุณครูบอกว่าอร่อยนะคะ ดูจิ้มเอามาแบบตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ชุดละตัวละ120 บาทนะคะ โอ้โหคุณครูกินแบบอร่อยเลย อันนี้เอาตอนนี้เอาอะไรอีก
ဟိုပါနော်
แต่ซาจิก็มาสมะ อันนี้คุณครูบอกว่ายังไม่เคยเห็นนะคะ คุณครูบอกว่าเลยอยากลองชิมว่ามันเป็นยังไง
ချိုး မယ်နေတယ်
น่าจะหวานแหละ คุณครูบอกว่าน่าจะหวานนะว่ะ
มีครีม
ตะแช่ตะแช่เลยสมะ ตะแช่ตะคู่ซาแหละจีจี
มา จัดท่าเนาะ
ถ้าเขาบอกว่าถ้ากินคำใหญ่ๆมันจะอร่อย
ဦးလား
อย่างนั้นเลย
ချိုးရ
อายะตา เป็นยังไง
ချိုးရ ချိုးရ
โชเดหวานหวานอ๋อพี่หอมลองกินได้พี่หอม เป็นยังไง หนูก็ยังไม่เคยกินน่ะ รสชาติอันเนี้ยมันเป็นยังไง มันคล้ายๆเหมือน
เขาใส่อะไร
อันนั้นเหรอ อะไรนะ โรตีไม่ใช่โรตีที่เขาขายอะไรนะ ที่มันกรอบๆอ่ะมันจะฝาดม่วงกันอ่ะ
ขนม ขนมม้วนหรืออะไรอะ
เนาะ มีแต่ครีมเยอะมากเลยอ่ะ รสชาติยังไง
อืม
หวานไหม ดูหน้าท่าทางจะหวานมากเลยอ่ะ
หวาน
หวาน
หอม
หวานหอม
အစ်သွား
กรอบไหม
มัน
ချိုးပြီးတော့အစ်သွားနော်
มันหวาน เดี๋ยวต้องลอง แต่ตอนนี้ให้เขาลองก่อนอ่ะพี่หอมทำอันนี้โรตีสายไหมให้หนึ่งคุณครูหนึ่งชุด ให้คุณครูได้ชิมรสชาติของกินเมืองไทย <laughs> แต่อันนี้โรตีสายไหมนี่คือเราชอบกินอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคุณครูไม่เคยกินเลยจะจัดให้คุณครูนะคะแต่ซาเป็นเนาะใช่ไหม ซาจิเมเนาะอาสมซาจิเม
ครับ
<laughs> คุณครูบอกไม่เคยกินนะคะหนูน้องหอมเลยบอกว่าต้องลอง ไอโรตะแช่สบายสมาจิ บอกคุณครูว่าเขาดึงมาหนึ่งแผ่นแบบนี้ แล้วก็ต้องใส่โรตีข้างในนะดู คุณครูนั่งมองอย่างแบบอันนี้เลยนะคะ แบบน่าสงสัยอ่ะดูคุณครูสิ แล้วก็ทำอัน ทำแบบนั้นให้คุณครูด้วย ดูคุณครูตั้งใจดูมากนะคะ คุณครูตลกก็บอกว่าไม่เคยเห็นนะคะดู <laughs>
ไก่ซะ
คุณครูลองกิน ใกล้ซะ มองอย่างเดียว นางยังงงๆอยู่
กัน
<laughs> ไปแหละ
<laughs> อามันแก่
อะไรมันติดปากเหรอ ไปเลยแหละย่าตา ใช่เหรอ
ใช่ช่วยมา
โชว์เลยเนาะ
อืม
หวานคุณครูบอกว่าหวาน
ဒါအာကန်
ชอบอยู่
စောက်ဇမကန်
<laughs> คุณครูบอกว่าติดปาก <laughs> เพราะโรตีเขาทำแผ่นบางมากนะคะ มันเลยทำให้ติดปากเนาะ โยเดียโยเดียอาซาก้าวหน่อยใช่ไหมไปเลยบ้านนาเจอชอบ
有点啥啥晒啦。
ใจล่ะ ชอบของกินไทยไหมคะ
ใจเลยมา
ใจเด้ชอบค่ะ
อืม ชอบค่ะ
อร่อยมากๆค่ะ
อร่อยมากๆค่ะ
<laughs> โอ้โห ตอนนี้นะคะ ของกินเราซื้อมาเยอะมาก กินแทบไม่หมดเลยอะ่ะ คือ วันนี้นะคะ มีผู้ใหญ่ของเรานะคะ มอบตังมาเพื่อให้เลี้ยงคุณครูนะคะ <laughs> เสียงมอไซค์ดังมากเลย มอบมาให้เลี้ยงคุณครูนะคะ ทั้งหมดนะคะ 1,800 บาทนะคะ 1 ท่านนะคะ โอนมาให้ 1,000 บาทนะคะ อีกท่านหนึ่ง800 บาทนะคะ เลยเลี้ยงเรา3คนแล้วกันวันนี้ <laughs> มากัน3คนนะคะได้กินทั้ง3คนเลย บอกเลยว่า น้องหมอเองก็ดีใจ เพราะว่าส่วนมากเองปกติเราแทบไม่ได้มาแบบ เที่ยวแบบเป็นส่วนตัวอย่างนี้นะคะ ส่วนมากก็คือจะพาลูกพาหลานมา มันก็โอ้โหวุ่นวายเลย ของก็ต้องซื้อกินก็ต้องกินเที่ยวก็ต้องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าวุ่นวายมากนะคะ แต่ในรอบนี้น้องหอมได้มีโอกาสได้พาคุณครูมานะคะ คุณครูก็ดีใจเนาะ แล้วก็ส่วนน้องหอมเองก็ดีใจ ที่ไม่มีน้องหอมมาด้วย <laughs> คุณครูมีความรู้สึกยังไงบ้าง มีความสุขไหม เดี๋ยวเอามาให้คุณครูสักหน่อย เจ้าละทีเนี้ย ละเลได้ละ
有เลย
ได้นะและให้ลาชิวมาละ
ลาเจียวมา
<laughs> ลองถามคุณครูว่าอยากมาไหมคุณครูบอกว่าอยากมาอีกนะคะ ติดใจแล้วนะคะ <laughs> แล้ว จีเท อาซาสามารถไปหาปูใจละ ปลาหมึก
อืม
ว้าว คุณครูชอบกินปลาหมึกนะคะ คุณครูบอกว่าน้องหอมลองถามในนี้ทั้งหมดคุณครูชอบกินอะไรชอบกินปลาหมึก ใจสวยเมียซะกงเอาซะเนาะ
<laughs>
<laughs> น้องหอมบอกว่าถ้าชอบกินต้องกินให้หมดนะคะ ตอนนี้คือทุกอย่างคือแบบ ยังไงหิวเราหิวด้วยนะคะแบบเราเห็นอะไรก็อยากกินหมดเลยพอตอนนี้ซื้อมากินแทบไม่หมดแล้วนะคะทุกคน ดูปลาหมึกนะคะคุณครูบอกว่าอร่อยติดใจกินอีกเลยคุณครูซะ
อร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะอร่อยค่ะนี่คุณครูนะคะเริ่มเข้ากล้องกับเราบ่อยๆเริ่มเป็นแล้ว <laughs>
ขอบคุณค่ะ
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 ฮัลโหลรู้ยังไหมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
คุณครูตั้งแต่มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วคุณครูเที่ยวชีปีแล้วเหรอ
อ๋อ အိမ်ကထွက်လာ2016ကထားပြီလား13နှစ်လား
คุณครูบอกว่าออกจากบ้านมาตั้งแต่ปี 2000 เท่าไหร่นะพี่16 ปี 2016 นะคะก็ประมาณ 8 ปีแล้วนะคะก็คุณครูยังไม่เคยมาเที่ยวฝั่งไทยเลยนะคะและคุณครูก็บอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาฝั่งไทยและคุณครูก็ดีใจมากที่มีผู้ใหญ่ของเราได้มอบตังมาแล้วก็แบบมาเลี้ยงของกินของคุณครูอย่างเงี้ยคุณครูดีใจมากๆเลยนะคะและวันนี้
ရှစ်နှစ်
คุณครูก็แต่งตัวแบบเป็นพิเศษมากที่แรกน้องหอมคิดว่าคุณครูจะใส่ผ้าถุงมาเที่ยวซะอีกนะคะ <laughs> เพราะว่าไม่เคยเห็นกางเกงไม่เคยเห็นคุณครูใส่กางเกงเลยนะคะวันนี้เป็นวันแรกจริงๆนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณ PFC จริงๆนะคะเชียร์มากขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ได้มาเลี้ยงอาหารคุณครูวันนี้และน้องหอมก็ได้กินไปด้วยนะคะและน้องหอมก็ยินดีมากๆนะคะแล้วก็ดีใจมากๆส่วนตัวเองเป็นคนที่ชอบเที่ยวเมืองไทยมากๆถ้าเป็นไปได้นะคะน้องหอมเองก็อยากไปไกลมากกว่านี้แต่น้องหอมยังไม่มีพาสปอร์ตนะคะก็ยังไม่สามารถไปไกลมากกว่านั้นจึงอยู่มาสูงสุดได้ก็คือแถวแถวแม่สายไปไกลสุดก็คือเชียงรายแค่นั้นเองนะคะทุกคนเนาะยังไงก็ฝากพี่ทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะคะและในคลิปนี้นะคะน้องหอมก็อาจจะไม่พูดเยอะแล้วขอกินก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าอีกทีนึงแล้วกันนะคะในคลิปนี้ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย